เกษตรกรรมค่ะเกษตรกรรม สมุนไพรนะคะ สถานประกอบการค่ะ อะไรนะคะ สถานประกอบการ สถานประกอบการนะคะ อ๋อ
แต่อาชีพเนี่ยพอบริการแล้วเนี่ยเราจะต้องเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างให้ นักท่องเที่ยวหรืออะไรนะเขาประทับใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องพัฒนาด้านตลาดเหมือนกันการรับรู้ตลาดเนี่ยว่าเบตงมีอะไรดีอย่างเงี้ยค่ะก็จะไม่ค่อยมีนะคะคุณภาพสินค้าก็จะไม่ได้คุณภาพที่ได้มาตรฐานเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ กลุ่มธุรกิจที่ไม่สามารถรวมตัวกันได้เนี่ยอาจจะแบบว่า บางกลุ่มก็จะ ล้มหายตายจากกันไปอาจจะแบบรวมได้สักแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวก็หายไปละนะคะ แล้วก็ขาดแรงจูงใจเช่นรายได้อาจจะไม่สม่ำเสมอช่วงแรกๆอาจจะดีพอหลังๆแล้วพอไม่ได้พัฒนา ผลิตภัณฑ์ก็เกิดการ รายได้ก็ลดลงอย่างเช่นพวกอาชีพพวกคาเฟ่อย่างเงี้ยค่ะ ก็พอสักพักหนึ่งพอมีอันใหม่มาก็บูมก็ไปที่ใหม่อย่างเงี้ยค่ะ
คราวนี้เราจะแก้ยังไงคะ
แล้ว
ทั้งหมดที่เราคุยมาเนี่ยค่ะด้านอาชีพเราจะแก้ใช้วิธีการไหนที่จะแก้อะค่ะ
ก็จะต้องมีการสร้างเครือข่ายกลุ่มให้รวมตัวเข้มแข็งขึ้นนะคะอย่างเช่นกลุ่มคาเฟ่กลุ่มทุเรียนกลุ่มงานบริการอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเป็นการรวมกลุ่มหรือชุมนุมหรือชุมชนอะไรก็แล้วแต่ร่วมมือกันนะคะ ต้องใช้พลังมากในการรวมกลุ่มอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าแต่ละคนมีหน้าที่รับผิดชอบที่ต่างกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าถ้าเบตงจะเป็นเมืองแห่งการเรียนรู้ด้านอาชีพ จะต้องมีการสร้างเครือข่ายระหว่างกลุ่มนะคะ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็เจาะในแต่ละอาชีพเพื่อที่จะไม่ให้แต่ละอาชีพเนี่ยเหมือนกับว่าซ้ำกันถูกไหมคะ
ค่ะ
เมื่อเราทำครบทุกอย่างแล้วจะเกิดอะไรขึ้นคะ
พอทำครบทุกอย่างขึ้นเนี่ยก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็มีความยั่งยืนมากขึ้นค่ะเพราะว่าเบตงเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเกษตรกรที่นี่เขาจะแบบว่าเป็น อาชีพแบบฤดูกาลพออาชีพแบบว่าเป็นทุเรียนก็จะไปทำทุเรียนกันหมดแห่ไปทำทุเรียนกันหมดแล้วก็ อีกอาชีพก็ทิ้งไปเลยอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นเหมือนกับเป็นฤดูกาลไปเลยอะค่ะ
โอเคค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กลุ่มที่5ด้วย
เป็น เมืองแห่งการเรียนรู้เนี่ยด้านการท่องเที่ยวเนี่ย ปัจจัยหลักที่สำคัญที่สุด และก็เป็นปัจจัยที่ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วน นั่นคือนโยบายทางการเมือง เป็นนโยบายทางการเมืองเนี่ยมองถึงระดับชาติเลยนะครับ <coughs> ยกตัวอย่าง การที่จะทำให้เบตงเป็นเมืองแห่งการเรียนรู้เรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยการเดินทางที่สะดวกเป็นเรื่องสำคัญ ผมได้ฟังเรื่องของการพัฒนาเส้นทางทางการเดินทางมาเบตงเนี่ย ซึ่งจะทำให้เบตงเนี่ยเป็นเมืองที่น่าสนใจการเดินทางสะดวกก็คือเรื่องสนามบิน ระยะเวลาในการ รับฟังจนถึงความสำเร็จ ใช้เวลาทั้งหมด 23 ปี อายุ 29 ปีได้ยินเรื่องสนามบิน เป็น นักการเมืองสมัยแรก เป็น เมื่อปี 43 ได้สนามบินเมื่ออายุ 52 ปี ใช้เวลา 23 ปี แล้วได้สนามบินแบบกระปิดกระปอย แล้วก็หายไป เพราะนั้นนี่ก็คือนโยบายหลักของชาติในเรื่องของการนโยบายทางการเมือง เรื่องที่สองก็คือนโยบายทางการเมืองของท้องถิ่น ที่ นักการเมืองท้องถิ่นก็ดีเนี่ยคำนึงถึงการพัฒนาในทิศทางเดียวกัน เล็งเห็นประโยชน์ของประชาชนเป็นสำคัญ ก็จะทำให้เบตงเป็นเมือง การท่องเที่ยว เมืองแห่งการเรียนรู้ด้านการท่องเที่ยว อย่างยั่งยืนอย่างเป็นระบบเพราะว่าเบตงเนี่ยมันมีศักยภาพของมันอยู่แล้วแต่ว่าด้วยปัญหาที่เป็นเรื่องของเชิงนโยบายมันเป็นอุปสรรคที่เราสามารถที่จะเห็นได้อย่างชัดเจนครับ
คราวนี้ค่ะ เมื่อเรารู้แล้วเนี่ย วิธีแก้เราจะแก้ยังไงคะ เราจะใช้วิธีอะไรทำให้เบตงเป็นเมืองแห่งการเรียนรู้ด้านการท่องเที่ยว
หัวใจหลักก็คือภาคประชาชนครับก็คือกระบวนการมีส่วนร่วมในทุกมิติของประชาชนเข้าใจการเมืองว่าการเมืองเป็นเรื่องสำคัญ นะครับเลือกผู้แทนในทุกระดับ ต้องเลือกคนที่มี วิสัยทัศน์มีความตั้งใจนี่คือสิ่งสำคัญสองโอกาส นะครับโอกาสในการเข้าถึง ทุกๆอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องโอกาสเข้าไปมี โอกาสในกระบวนการมีส่วนร่วมโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับโอกาสในการเข้าถึงการจัดการความรู้ ก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นโอกาสก็เป็นเรื่องสำคัญในการที่จะทำให้เบตงได้เกิดเป็นเมืองแห่งการเรียนรู้ด้านการท่องเที่ยวครับ
ถ้าเราทำได้จริงๆอะค่ะ เบตงจะเกิดอะไรขึ้นคะ
เบตงจะเกิดการพัฒนา ในเรื่องของการท่องเที่ยว ที่ก้าวกระโดด เบตงมีทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์ เบตงมีอาหารที่ดี เบตงเป็นเมืองแห่งความหลากหลายทางวัฒนธรรมเบตงเป็นเมืองที่มีมนต์เสน่ห์ ในทุกๆเรื่องแต่เบตงขาดโอกาสในการเข้าถึง ถ้าเรา มีโอกาสในการเข้าถึงในเรื่องของการพัฒนาเส้นทาง 410 ยะลาเบตงใช้เวลาเดินทางประมาณ1 ชั่วโมงครึ่ง มีการขยายถนนให้เป็น ช่องทาง4เลน3เลนรถตู้คอนเทนเนอร์สวนทางกันได้โอกาสในการเข้ามาเบตงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าเรื่องการท่องเที่ยวก็จะมีโอกาสมากขึ้น
ถ้าให้คำจำกัดความในเรื่องของเบตงเมืองแห่งการเรียนรู้โกเอ็กจะใช้คำไหนนิยามจำกัดความคำว่าเบตงเมืองแห่งการเรียนรู้ด้านการท่องเที่ยวคะ
เบตงยิ่งกว่าโอเค
เบตงยิ่งกว่าโอเคขอบคุณโกเอ็กมากค่ะ
แล้วก็ในประเด็นเรื่องของขาดนโยบายส่งเสริมนะครับในเรื่องของสมุนไพรทั้งในท้องถิ่นและในระดับอื่นๆนะครับแล้วก็ ในเรื่องของการ <coughs> ประชาชนขาดความรู้นะครับในเรื่องของสมุนไพรก็เลยไม่ได้เห็นความสำคัญนะครับอีกแม้กระทั่งในเรื่องของหลักสูตรการเรียนรู้ในท้องถิ่นที่ไม่มีนะครับก็เป็นตัวหนึ่งประเด็นสำคัญที่ทำให้หลายๆคนไม่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของด้านสมุนไพรนะครับและอีกอย่างที่สำคัญก็คือสถานที่ แหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับสมุนไพรหรือวิทยากรผู้ชำนาญการต่างๆนะครับที่ขาดแคลนในพื้นที่นะครับแล้วก็ประกอบไปด้วยถึงการเรื่องของการขนส่งด้วยนะครับ
ผลกระทบที่เกิดขึ้นจะส่งผลกระทบอะไรตามมาบ้างคะ
ก็จะทำให้พอหนึ่งเราไม่ได้เห็นในเรื่องของความสำคัญของสมุนไพรทำให้ทุกคนเนี่ยครับจะไม่รู้จักสมุนไพรไม่เข้าถึงด้านสมุนไพรนะครับแล้วก็พอนโยบายในท้องถิ่นนะครับไม่ได้มาให้สนับสนุนเรื่องสมุนไพรทำให้ทุกคนนะครับก็เลยไม่ได้เห็นความสำคัญในด้านสมุนไพรด้วยนะครับหรือแม้กระทั่งในเรื่องของ สถานศึกษานะครับไม่ได้สนับสนุนการเรียนรู้ด้านสมุนไพรก็ทำให้เด็กๆนะครับรุ่นใหม่เยาวชนรุ่นใหม่นะครับขาดการต่อเนื่องหรือความเห็นความเข้าใจด้านสมุนไพรนะครับแล้วก็ พออีกอันหนึ่งก็คือแหล่งเรียนรู้นะครับพอเราไม่มีการที่จะเข้าไปเรียนรู้ได้เนี่ยมันจะต้องลำบากนะครับทำให้ รุ่นใหม่หรือเยาวชนหรือคนที่สนใจเนี่ยเขาก็เลิกล้มความสนใจไปนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของวิทยากรผู้ชำนาญการต่างๆไม่มีการให้ความรู้ที่ถูกต้องก็ทำให้ทุกคนครับไม่ได้อยากเรียนรู้ในเรื่องของสมุนไพรทำให้การเข้าใจสมุนไพรที่ผิดๆไปนะครับ
เหล่านี้เราจะหาวิธีหรือแนวทางแก้ยังไงดีคะ
ประเด็นสำคัญนะครับแนวทางแก้เลยหลักๆก็คือจะต้องมีการสนับสนุนนะครับในนโยบายท้องถิ่นก่อนอื่นเลยนะครับทั้งทางด้านทางนโยบายท้องถิ่นด้านการศึกษานะครับที่มีการเข้าเรื่องของหลักสูตรเข้าไปนะครับแล้วก็มีเรื่องของการ สนับสนุนให้มีการเกิดขึ้นในเรื่องของสถาน เรียนรู้นะครับแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับสมุนไพรนะครับเข้ามาแล้วก็ในเรื่องของแก้ปัญหาในเรื่องของระบบการขนส่งนะครับเพราะตรงนี้ก็คือประเด็นสำคัญหนึ่งเหมือนกันนะครับ
เมื่อเราแก้ทุกอย่างแล้วค่ะ การเรียนรู้ด้านสมุนไพรในพื้นที่อำเภอเบตงเราจะทำให้เป็นเมืองแห่งการเรียนรู้ด้านสมุนไพรเนี่ยสำเร็จ มันจะเกิดอะไรขึ้นคะ
สิ่งแรกเลยก็คือที่จะเกิดแน่นอนเมื่อเราแก้ปัญหาคือเป็นเมืองแห่งการเรียนรู้เรื่องสมุนไพรเนื่องจากทางภูมิประเทศภูมิศาสตร์ของเบตงนั้นมีความโดดเด่นเรื่องสมุนไพรอยู่แล้วนะครับฉะนั้น หนึ่งที่เราได้คือเรื่องของเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านสมุนไพรนะครับทั้งด้านของสมุนไพรท้องถิ่นและก็สมุนไพรพื้นบ้านต่างๆนะครับ2ประชาชนนะครับทุกคนสามารถเข้าถึงสมุนไพรได้และมีความเข้าใจด้านสมุนไพรที่ถูกต้องนะครับ3 มีการสืบทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับด้านสมุนไพรคือเราจะไม่ทิ้งรากฐานเดิมนะครับในเรื่องของเข้าใจความด้านสมุนไพรนะครับทุกคนสามารถที่จะดูแลตัวเองได้มากขึ้นครับลดการค่าใช้จ่ายในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถสร้างรายได้จากการปลูกพืชสมุนไพรและการส่งออกมากขึ้นครับ
ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะนะคะ โอเคนะคะ เหมือนไป
ค่ะหนึ่งเลยค่ะผู้คนเนี่ยไม่ตระหนักถึงความสำคัญของภาษานะคะโดยเฉพาะเด็กเด็กรุ่นใหม่นะคะคือคนสมัยก่อนเนี่ยอาจจะพูดได้ทั้งภาษาจีนมาลายูนะคะแต่พอเด็กรุ่นใหม่เกิดขึ้นมาเนี่ยเขาไม่เห็นถึงความสำคัญนะคะเหมือนบางคนเนี่ยมีความฝันที่อยากจะไปเรียนด้านใดด้านหนึ่งนะคะเขามองว่าภาษาไม่จำเป็นสำหรับเขาเขาก็เลยไม่มีความพยายามที่จะเรียนนะคะหรือบางทีเนี่ยอ่ะพอ เหมือนเบตงเนี่ยบางทีมันอาจจะมีคอร์สที่ไปเข้าเรียนเนื่องจากว่าฟรีทุกอย่างมันง่ายมันไม่ต้องพยายามวันไหนที่สะดวกก็ไปวันไหนไม่สะดวกก็ไปไปเนี่ยค่ะมันเกิดความไม่ต่อเนื่องของการเรียนรู้นะคะภาษาสิ่งสำคัญคือก็คือเรื่องของความต่อเนื่องในการเรียนรู้นะคะพอมันไม่ต่อเนื่องนะคะมันก็ไม่ได้ผลเท่าที่ควร
อืม
นะคะแล้วก็ เกิดเป็นปัญหาเรื่องของการพยายามในการเรียนรู้ที่ไม่มากพอค่ะ นะคะและ เรื่องของค่าใช้จ่ายบอกเลยว่าในฐานะที่เราเป็นบุคลากรทางการศึกษาที่สอนภาษาค่าเรียนภาษาเนี่ยมันจะสูง นะคะดังนั้นแล้วเนี่ยเมื่อค่าใช้จ่ายสูงนะคะเขาก็ไม่มีความสามารถนะคะที่จะไปเรียนตรงนี้เนาะก็จะเป็นข้อจำกัดสำหรับผู้ที่ไม่สะดวกในการที่จะชำระในการที่จะเรียนนะคะแล้วก็ในมุมมองของการที่จะให้เหมือนคนเก่งๆนะคะบุคลากรทางการศึกษาที่เก่งเรื่องของการใช้ภาษาเนี่ยค่ะเนื่องจากพื้นที่เบตงเป็นพื้นที่ไกลมากนะคะและด้วยข่าวที่ออกไปตามสื่อต่างๆนะคะในเรื่องความปลอดภัยดังนั้นเขาก็ลังเลเนาะที่ไม่อยากจะมาให้ความรู้นะคะหรือไม่กล้าที่จะมาด้วยปัจจัยทั้งในเรื่องของระยะทางที่ไกลนะคะแล้วก็เรื่องของความมั่นคงที่เกิดขึ้นนะคะก็ตรงนี้น่าจะเป็นปัญหาเรื่องของการเรียนรู้การใช้ภาษาในที่นี่ค่ะ
อันนี้จะส่งผลกระทบอะไรคะ
ค่ะ ตรงนี้นะคะจะทำให้เด็กๆนะคะรุ่นใหม่เนี่ยขาดโอกาสในการที่จะเรียนรู้ภาษาที่สองที่สามนะคะเพราะว่าไม่เห็นถึงความสำคัญเนาะแล้วก็ทำให้ผู้คนเนี่ยอาจจะสื่อสารได้เพียงภาษาเดียวพอผู้คนสามารถที่จะสื่อสารได้แค่เพียงภาษาเดียวก็จะขาดโอกาสหลายๆอย่างทั้งในเรื่องของการค้าขายนะคะในเรื่องของการท่องเที่ยวมีเงินอย่างเดียวแต่ไม่สามารถที่จะสื่อสารได้มันก็เที่ยวแบบไม่สนุกเนี้ยค่ะอ่ะแล้วก็ทำให้ ขาดโอกาสอาจจะเป็นเรื่องของการศึกษาเหมือนบางทีเนี่ยเรียนเก่งมากแต่ว่าไม่สามารถ ใช้ภาษาอังกฤษได้อยากจะเป็นหมอแต่ถ้าไม่เก่งภาษาอังกฤษเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะไปเป็นหมอได้ตรงนี้คือเรื่องจริงนะคะแล้วก็ขาดผู้ที่มีความรู้ความสามารถที่จะเข้ามา สอนภาษาในพื้นที่จริงอยู่ค่ะว่าเราสามารถใช้บุคลากรในพื้นที่ได้นะคะแต่ถ้าเทียบกับอาจารย์ที่เขามีความสามารถนะอาจจะเป็นจบจากนอกโดยตรงอะไรเงี้ยถ้ามาสอนน่ะก็อาจจะมีประสิทธิภาพได้มากกว่านะคะดังนั้นตรงนี้ก็จะกระทบในเรื่องของการใช้ภาษา
คราวนี้วิธีแก้เราจะทำยังไงคะให้เป็นเมืองแห่งการเรียนรู้
ค่ะก็จะเป็นเรื่องของหนึ่งเลยก็เป็นการสร้างความตระหนักรู้นะคะในฐานะที่หมายเป็นครูมาก่อนนะคะอาจจะเอาไปพูดคุยกับ ครูแนะแนวอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เขาได้พูดถึงเรื่องของความสำคัญในการต่อยอดการใช้ภาษาอังกฤษกับการไปประกอบอาชีพหรือการศึกษาต่อนะคะในสาขาที่อาจจะต้องมีการใช้ภาษาอังกฤษโดยตรงอะไรอย่างนี้ให้กับนักเรียนมต้นนะคะแล้วก็มปลายเนาะแล้วก็ อยากจะให้เหมือนกับถ้าเราเนี่ยสามารถรวมกลุ่มได้นะคะเช่นชาวบ้านในท้องถิ่นนะคะอาจจะรวมกลุ่มสัก5คนขั้นต่ำเนาะเขียนโครงการที่อยากจะให้ทางภาครัฐมาสนับสนุนเรื่องของการสอนภาษานะคะเป็นการ take course สั้นๆ10ชั่วโมง30ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าเป็นการเกิดความร่วมมือกันเนาะระหว่างชาวบ้านแล้วก็ภาคของ ผู้บริหารนะคะแล้วก็อาจจะเพิ่มช่องทางในการเอาเทคโนโลยีมาใช้ตรงนี้ค่ะนะคะเป็นการเพิ่มช่องทางทางออนไลน์จริงๆเนี่ยเหมือนกับว่า ให้ทางโรงเรียนนะคะ พูดถึงเรื่องของการใช้สื่อที่ไม่ต้องเสียตังค์นะคะทุกวันนี้เรามีแหล่งเรียนรู้มากมายเลยทีเดียวเนาะที่ไม่ใช่แค่เพียงนักเรียนในโรงเรียนรวมถึงการใช้ภาษาของผู้ใหญ่ได้อีกด้วยนะคะแล้วก็ อาจจะต้องมีการพูดคุยเรื่องของการสนับสนุนนะคะอุปกรณ์การเรียนรู้เนาะเพราะว่า จริงอยู่ค่ะว่าเราสามารถที่จะใช้แอปพลิเคชันต่างๆได้แบบฟรีแต่ถ้าสมมติว่าบางบ้านที่ขาดในส่วนของอุปกรณ์นะคะหรือว่าอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยค่ะเราจะเห็นว่าจะมีภาคเอกชนเนาะเหมือน True Broadband อะไรเงี้ยเขาจะสนับสนุนนะคะในเรื่องของสัญญาณต่างๆนะคะตรงนี้ก็จะมาช่วยต่อยอดการเรียนรู้ภาษาได้อีกด้วย
คราวนี้พอเราทำทุกอย่างแล้วจะเกิดอะไรขึ้นคะในเมืองเบตง
ค่ะเวลาเราสามารถที่จะสื่อสารได้มากกว่าหนึ่งภาษานั่นคือโอกาสในการที่จะเพิ่มนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาเรื่องของรายได้นะคะเหมือนหมอนวดพูดง่ายๆเขาไม่ได้จบสูงนะคะแต่ว่าเขาเนี่ยเกิดการเรียนรู้ในการที่ใช้ภาษาของเขาทุกวันนะคะมันเป็นความต่อเนื่องเนาะในการที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเขาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเขาสามารถที่จะเกิด การสื่อสารให้เกิดการประทับใจกับลูกค้าได้แน่นอนลูกค้าคนเดิมก็จะกลับมาก็จะเลือกหมอนวดคนนี้เพราะเขาสามารถ service ได้เป็นอย่างดีนะคะนั่นคือการเพิ่มโอกาสนะคะในการที่จะประกอบอาชีพของเขานั่นหมายถึงเม็ดเงินที่จะเข้ามาในกระเป๋าด้วยนะคะแล้วก็ถ้า น้องๆที่มีความรู้ในการใช้ภาษานะคะ ตรงนี้แน่นอนค่ะจะเป็นโอกาสโดยตรงในการที่จะศึกษาต่อนะคะ เหมือนอยากเป็นหมอถ้าเก่งภาษาอังกฤษเนี่ยก็สามารถที่จะไปตรงนั้นได้ หลายคนอยากที่จะทำงานบางทีเหมือนแอร์โฮสเตสนะคะ ตรงนี้จะมีข้อจำกัดในเรื่องของส่วนสูงบางคนถึงแต่ไม่สามารถใช้ภาษาได้ อันนี้ก็คือจบเลยดับฝันไปเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของโอกาสในการที่จะศึกษามากยิ่งขึ้น รวมไปถึง ประชาชนโอเค ถ้าประชาชนมีความรู้นะคะในด้านภาษาที่2ที่3ในพื้นที่ นั่นหมายความว่า เราจะเป็นเจ้าบ้านที่ดีให้กับนักท่องเที่ยวได้อีกด้วยนะคะ เหมือนบางครั้งเนี่ยนักท่องเที่ยวอยากจะคุยกับเรา จริงๆเราก็อยากเราได้แต่ยิ้มเพราะเราไม่สามารถที่จะคุยได้นะคะ แต่ถ้าเราสามารถใช้ภาษาตรงนี้นะคะ เป็นสื่อกลางในการที่จะต้อนรับเนาะในการที่จะพูดคุยในการที่จะให้ข้อมูลเวลาที่นักท่องเที่ยวมาบางคนวิ่งหนีค่ะ เพราะว่าไม่รู้จะพูดอะไรกลัวนะคะ ดังนั้นตรงนี้จะมาช่วยให้เป็นเจ้าบ้านที่ดีได้ในการต้อนรับนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับกลุ่มภาษาด้วยค่ะ ได้
ครับก็ อย่างอื่นเลยนะครับก็คือขาดเรื่องการส่งเสริมนะครับการเรียนรู้ด้านอาหารพื้นถิ่นนะครับทั้งในระดับโรงเรียนนะครับแล้วก็ระดับชุมชนนะครับ แล้วก็ยังมีอื่นๆอีกนะครับอย่างเช่นพวกต้นทุนการผลิตนะครับแล้วก็แหล่งผลิตนะครับที่อาจจะขาดคุณภาพหรือขาดการต่อยอดหรือขาดการส่งเสริมสนับสนุนให้มีความมั่นคงแล้วก็ต่อเนื่องนะครับ
สาเหตุเหล่านี้ส่งผลให้เกิดอะไรบ้างคะ
ทีนี้มันจะเกิดผลกับ ราคาอาหารนะครับที่ มี ราคาสูงนะครับเนื่องจากระยะทางการขนส่งบ้างขาดวัตถุดิบที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็ยังขาดการสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นนะครับเพราะว่าเด็กๆยุคใหม่นะครับก็จะ วิวัฒนาการอาหารที่เปลี่ยนไปจากเดิมนะครับอาจจะใช้วัตถุดิบที่สะดวกและรวดเร็วและง่ายยิ่งขึ้นแล้วก็ลดกรรมวิธีนะครับทำให้อาหารพื้นถิ่น ได้ถูกเปลี่ยนแปลงนะครับ
คราวนี้เราจะใช้วิธีอะไรแก้คะ มีวิธีการยังไงบ้างคะ
วิธีแก้นะครับ ก็ทาง อาหารนะครับเกี่ยวกับการสืบทอดนะครับก็จะนำการความแหล่งความรู้นะครับไปต่อยอดให้กับน้องๆที่อยู่ที่โรงเรียนนะครับด้วยการฝึกฝนหรือการคิดเมนูใหม่ๆนะครับทำให้อาหารของเบตงเนี่ยเป็นที่รู้จักแล้วก็มีความแปลกใหม่นะครับเสริม ที่ไม่ใช่ตัวเก่านะครับทำให้เกิด สิ่งใหม่ๆนะครับกับนักเรียนนะครับ
โอเคค่ะ เมื่อเราทำให้เบตงเป็นเมืองแห่งการเรียนรู้ด้านอาหารแล้วจะเกิดอะไรขึ้นคะ ถ้าเราแก้ทุกอย่างแล้วค่ะ
ถ้าแก้แล้วนะครับก็คนที่เข้ามาในเบตงนะครับก็จะได้พบกับอาหารนะครับที่มีคุณภาพนะครับปลอดภัยนะครับทั้งคนนักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนเองนะครับทำให้สุขภาพนะครับทุกคนนะครับก็จะดีตามไปด้วยครับผม
โอเคค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ